โยกเขาไก่ย่างโยกเขาโอ้ความสุขไม่เสียบโอ้ความสุขไม่เสียบโอ้เสียบตัวซ้ายเสียบตัวขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆโอ้ย่างโยก
เปิดประวัติดาวรุ่งทีมชาติฟุตบอลไทย วัยเพียง สิบเจ็ด ปี ผู้ยิงประตูมาเลเซีย ประตูที่สองตอกย้ำให้ไทยชนะมาเลเซียในซีเกม อย่างเด็ดขาด สอง ประตูต่อศูนย์ คลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับ มิก ยศกร บูรพา เจ้ามิก ยศกร บูรพา เกิดที่อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี เส้นทางเขาก่อนที่จะมาติดทีมชาติในชุดซีเกม ครั้งที่ ยี่สิบสาม ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ เขาเคยเล่นกับทีมกองเรือรบ จนพาทีมกองเรือรบได้เลื่อนชั้นขึ้นมายังไทยลีกสาม และมีแมวมองจากทีมชลบุรี จับมาเซ็นสัญญากับทีม และก็ปล่อยให้ทีมสมุทรปราการซิตี้ยืมตัวไปใช้งานในฤดูกาลที่แล้ว และมีส่วนช่วยทีมสมุทรปราการซิตี้ให้รอดตกชั้น จาก สามสิบเอ็ด นัด เจ้ามิกยศกร บูรพาทำประตูได้ เจ็ด ประตู และไปเข้าตาโค้ชละ อิสระศรีตโล โค้ชทีมชาติชุดซีเกม จึงเรียกตัวเข้ามาติดทีมชาติ และก็ไม่ทำให้โค้ชและชาวไทยผิดหวัง เมื่อเขาลงเป็นตัวสำรองในนัดที่ฟุตบอลทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติมาเลเซีย และก็มีโอกาสที่ทำประตูได้ เป็นประตูที่สองทำให้ไทยชนะมาเลเซียไป สอง ประตูต่อศูนย์ และหวังว่าไทยจะได้เป็นแชมป์เหรียญทอง ในกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบสาม เพื่อฉลองวันเกิดให้น้องมิก ในวันที่ แปด มิถุนายนที่จะถึงนี้ ถ้าเด็กคนนี้มันฝึกซ้อม และก็ไม่ทำตัวออกนอกลู่นอกทาง เชื่อว่ายังใช้งานกับทีมชาติอีกได้หลายปี และนี่คือประวัติคร่าวๆ ของเจ้ามิก ยศกร บูรพา ในวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีที่ติดทีมชาติ อายุน้อยที่สุดในซีเกมครั้งนี้นะครับ